ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเจ้าลูกปลา full gold ทั้งหมดครับผมซึ่งตอนนี้ผมเพิ่งล้างบ่อเสร็จครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะพามาดูด้วยว่าล้างบ่อเสร็จใหม่ๆเนี่ยมันใสแค่ไหนเวลาผมให้อาหารไปอะทุกคนคือเขาไม่ค่อยมากินคือเนี่ยบ่อมันค่อนข้างลึกใช่ไหมครับทุกคนเวลาผมให้ไปอะเขาไม่ขึ้นมาเลยทุกคนแต่ถ้าเกิดเป็นบ่อตัวเมียล้วนของผมเนี่ยให้ไปปุ๊บมันขึ้นมารอเลย สวัสดียามเย็นครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับไอไก่คนดีคนเดิมนะครับผมพอดีว่าผมมีเรื่องจะมาอัปเดตทุกคนครับผมก็น้อง full gold ครับผมที่ผมเคยเพาะอยู่ในบ่อที่3ใช่ไหมครับทุกคนประมาณสัก6ตัวผู้2เมีย4ใช่ไหมครับทุกคนหรือผู้3เมีย3ไม่รู้ผมจำไม่ได้คือตอนเนี้ยน้องเขาหลังจากที่คลอดลูกไปน้องเขาก็ตายหมดเลยครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็เลยเหลือแค่ลูกปลา full gold เท่านั้นครับผมพ่อแม่เขาตายไปหมดเลยคือเวลาผมให้อาหารไปอะทุกคนคือเขาไม่ค่อยมากินคือเนี่ยบ่อมันค่อนข้างลึกใช่ไหมครับทุกคนเวลาผมให้ไปอ่ะเขาไม่ขึ้นมาเลยทุกคนแต่ถ้าเกิดเป็นบ่อตัวเมียล้วนของผมเนี่ยให้ไปปุ๊บมันขึ้นมารอเลยบ่อตัวผู้ให้ไปก็ไม่ค่อยกินครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะไม่มีผู้นำฝูงเหมือนปลาคาร์ฟหรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้นะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเจ้าลูกปลา full gold ทั้งหมดครับผมซึ่งตอนนี้ผมเพิ่งล้างบ่อเสร็จครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะพามาดูด้วยว่าล้างบ่อเสร็จใหม่ๆเนี่ยมันใสแค่ไหนนะแล้วก็เดี๋ยวพาดูลูกปลา
Okay.
full gold ด้วยครับผมว่ามีทั้งหมดกี่ตัวครับผมถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับผมถ้ากดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูลูกปลา full gold กันเลยครับผม นี่ครับผมลูกๆ full gold ที่เหลือรอดครับทุกคนก็จะมีประมาณสัก10กว่าตัวครับทุกคนจะมีตัวใหญ่ตัวเล็กน้องก็อายุประมาณได้ประมาณ1เดือนเองครับผมทุกคนผมก็เลี้ยงรวมกันเลยครับผมทั้งผู้ทั้งเมียเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตนะทุกคนเหมือนจะมีตัวผู้1ตัว ที่เหลือจะเป็นตัวเมียหมดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคนมันยังเด็กยังมองค่อนข้างยากแต่ผมลองดูจากตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยทุกคน คือเหลืองมันเคลือบตัวแล้วผมว่าน่าจะเป็นตัวผู้ทุกคนตัวเนี้ยตัวใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหมครับแต่ตัวอื่นเนี่ยตัวมันจิ้วเดียวทุกคนดูดิสียังไม่เคลือบตัวเลยผมก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นตัวเมียหมดครับ
Okay.
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ตัวเดียวเนี่ยครับโตสุดเลยเป็นแบบหัวคอกเลยอะทุกตัวก็จะแบบยังเล็กอยู่เลยครับก็มี1ตัวลองนับดูครับ1ใช่ปะ นับไงดีวะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4อุ้ยเกือบ20เกือบ20ทุกคนนับไม่ไหววะเอาใหม่ดิขอนับใหม่ เราจะนับทำไมวะมันเยอะขนาดนี้ผมจะนับไหวได้ยังไงวะอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 9 20 21 22 23 4 25น่าจะมีประมาณทั้งหมด25ตัวครับทุกคนจากการนับของผมแล้วตอนแรกผมคิดว่า10กว่าตัวนะทุกคนเพราะว่าเรามองด้วยตาไงแบบว่าเฉลี่ยเอาคิดว่า10กว่าตัวจริงๆแล้วมันประมาณ20กว่าตัวครับผมทุกคนก็มีตัวผู้แน่นอนแล้ว1ตัวเป็นหัวคอกครับผมตัวนี้เลยแจ่มๆที่เหลือก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อไปครับผมทุกคนโอเคทุกคนแล้วอย่างที่ผมบอกไปคือตอนนี้ผมเพิ่งล้างบ่อเสร็จใช่ไหมทุกคนผมก็จะพาดูบ่อซะหน่อยครับนี่ครับผมบ่อที่เพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆครับทุกคนนี่ครับสะอาดเลยน้ำยังแบบยังไม่ได้ใส่น้ำเลยทุกคนข้างใต้นี่คือเป็นพวกตะไคร่อย่างเดียวนะครับผมนี่ ตะไคร่ทั้งนั้นเลยครับทุกคนไอ้ขอบๆนี้ก็เป็นตะไคร่ทั้งนั้นเลยครับทุกคนไม่ใช่แบบสิ่งสกปรกความดงความดำอะไรทั้งสิ้นนะ นี่เห็นไหมครับทุกคน นี่ ผมให้เลี้ยงในแบบว่าในแบบบ่อใหญ่ๆเลยทุกคนบ่อลึกๆสูงๆเลยเนี่ยทุกคนแล้วมีน้องเต่า2ตัวมีตะไคร่ให้เขากินนี่ก็เพิ่งล้างเสร็จพวกขี้ปลาเสร็จเอาอาหารผมก็ล้างออกหมดเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้จะเหลือขั้นตอนในการเอาน้องกลับคืนบ่อครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับนี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะทยอยค่อยๆเทลงไปเลยนะครับผม
Okay.
ปึ๊บไปลูก ไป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  โอเค เยี่ยมครับผมทุกคนเมื่อกี้คือมันจะมีแบบว่า พวกเศษผงเศษอาหารอะไรติดลงไปนิดหน่อยเศษขี้ปลาเศษตะไคร่อย่างเงี้ยติดลงไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับผมทุกคนก็เหลือไว้สักนิดหน่อยนี่ครับน้องก็อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วแล้วคืออย่างต่อไปก็คือผมจะยังไม่เติมน้ำนะครับผมก็คือจะให้เขาค่อยๆปรับสภาพไปเรื่อยๆก่อนทุกคนเพราะว่าไอ้น้ำที่มันอยู่ในนี้ก็คือเป็นน้ำเก่าของมันคือเขาจะปรับสภาพได้แต่ถ้าเกิดผมเติมน้ำแบบว่าทีเดียวอ่ะขึ้นมาสุดนี่เลยครับทุกคนปลาช็อกเลยทีเดียวชั่วโมงหนึ่ง30 นาทีตายหมดผมก็ต้องรอก่อนอาจจะเติมไว้สัก 10% 20% ให้เขาปรับสภาพไปเรื่อยๆครับทุกคนแล้วก็ผ่านไป 2-3 ชั่วโมงแล้วค่อยมาเติมค่อยๆเติมให้เต็มครับอันนั้นคือเทคนิคของผมประมาณนี้ครับทุกคนเห็นไหมครับตรงนี้คือมันมีแดดไงคือผมต้องหาอะไรมาปิดถ้าเกิดอยากถ่ายง่ายๆนะนี่ครับตอนนี้น้องไปแอบอยู่ตรงนั้นหมดเลย ว่ายกันเป็นขบวนเลยครับผมเป็นขบวนรถไฟ นี่แต่ถ้าเกิดไอตัวผู้เนี่ยถ้ามันโตกว่านี้เดี๋ยวผมจะต้องแยกและเผื่อมันไปไล่ผสมตัวเมียไวเกินผมอยากให้น้องเขาค่อยๆโตไปเรื่อยๆก่อนค่อยผสมกันทีเดียวก็โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะทำการเติมน้ำให้ดูเลยครับผมว่าผมเติมประมาณไหนในการถ่ายน้ำนะครับผมในการแบบล้างบ่อครั้งใหญ่นะครับผมโอเคลุยกันเลย โอเคครับผมเราก็มาเริ่มเติมน้ำกันเลยครับทุกคนก็อย่างที่ผมบอกไปจะเติมประมาณสัก 10-20% ก่อนนะครับผมเพื่อให้น้องเขาค่อยๆปรับสภาพไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็ทิ้งไว้ระยะเวลาประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงครับผมแล้วค่อยมาเติมอีกทีให้มันค่อยๆเต็มครับทุกคนถ้าเกิดเราเติมทีเดียวแบบเต็มเลยช็อกแน่นอน 100% ครับทุกคนไม่สามารถอยู่รอดได้แล้วบางคนอาจจะถามว่าทำไมผมแบบว่าไม่เติมน้ำทีเดียวให้เต็มใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยเอาน้องปลามาลอยทำไมถึงไม่ทำแบบนั้นเพราะแบบนั้นก็ได้ผมกลัวว่าน้องปลาจะปรับสภาพไม่ได้ครับคือมันไม่ใช่ทุกตัวที่จะสามารถปรับสภาพได้ทุกคนแต่ถ้าเกิดผมใช้วิธีการนี้ค่อยๆเติมค่อยๆเติมคือยังไงมันรอด 100% อยู่แล้วครับผมเพราะว่าวิธีการนี้ผมทำมาตลอดครับทุกคนแล้วมันก็รอดมาตลอดทุกคนระหว่างรอเราก็มาหาอะไรคุยกันดีไหมก็พอดีว่าผมมีโปรเจกต์ต่อไปผมจะบอกเลยดีป่ะทุกคน เอาไงดีวะ บอกเลยแล้วกันทุกคนคือผมอ่ะกำลังหา full gold ribbon fin สวยๆมาเลี้ยงเพิ่มอยู่ครับทุกคนเพราะว่าไอ้เจ้า full gold ribbon fin เนี่ยเมื่อเวลาว่ายทุกคนมันจะแบบว่ายผิวหางส่ายไปส่ายมาทุกคนแล้วมันจะมีแบบว่าเหมือนหนวดอะทุกคนตรง ribbon อะมันจะยาวๆทุกคนเวลาว่ายมันจะผิวมากทุกคนเหมือนแบบว่าเหมือนเราเลี้ยงพวกปลาคาร์ฟ butterfly ทุกคนขนาดจิ๋วไว้ในบ่อของเราเลยครับทุกคนแล้วคราวนี้สีน้องเป็นสีทองใช่ไหมทุกคนเวลาโดนแดดเนี่ยมันสวยงามตอนนี้ผมก็กำลังหาอยู่ทุกคนกำลังไล่หาอยู่ราคาก็น่าจะเอาสักไม่เกิน300 บาททุกคนเอาแบบเกรดดีๆเลยไม่เกิน300ประมาณนั้นเพราะพวก full gold เนี่ยราคามันถูกอยู่แล้วทุกคน300เนี่ยผมว่าน่าจะได้เกรด top ๆเลยครับก็ผมจะหาแบบว่าตัวที่แบบตัวใหญ่ๆ body แน่นๆแล้วก็สีทองแบบสดๆเข้มๆนะครับทุกคนเอาไว้แบบว่าเลี้ยงดูสวยงามในบ่อปลาคาร์ฟในบ่อปลาทองอะไรเงี้ยทุกคนบ่อปลาคาร์ฟคงไม่ได้น่าจะโดนกินในบ่อปลาทองที่บ้านผมเนี่ยแหละ ประมาณนั้นครับทุกคน
A few moments later.
ก็โอเคครับผมก็จะเติมประมาณนี้นะครับทุกคนประมาณขึ้นมาสัก 10% นะครับทุกคนเพื่อให้น้องปลาเนี่ยค่อยๆปรับสภาพไปก่อนแล้วเดี๋ยวผ่านไปอีกสักชั่วโมงนึงผมก็จะมาเติมแบบว่าอีกสัก 50% อะไรอย่างนั้นแล้วก็เหลือข้างบนไว้นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเติมอีกทีครับผมเพื่อไม่ให้คืนนี้น้องปลาเขาเจอกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเร็วครับทุกคนถ้าเกิดน้ำน้อยเกินไปเนี่ยถ้าเกิดเราไม่รีบเติมคืนนี้น้องเขาอาจจะตายได้อาจจะป่วยผมก็เลยต้องเติมไว้ให้มันเยอะนิดนึงโอเคก็ประมาณนี้ครับผมทุกคนเดี๋ยวผมไปปิดน้ำแป๊บโอเคครับผมทุกคนหลังจากนี้อีกประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะเติมน้ำให้น้องเขาอีกประมาณสัก 50% ครับทุกคนเพื่อให้น้องเขาผ่านสภาพอากาศอันเปลี่ยนแปลงเร็วภายในคืนนี้ไปให้ได้ครับผมเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา5โมงกว่าแล้วครับทุกคนคือถ้าเกิดอีก2ชั่วโมงชั่วโมงนึงเนี่ยมาอัดให้ดูใช่ไหมทุกคนเติม 50% คือมันจะมืดทุกคนจะมองอะไรไม่เห็นก็เอาประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตลูก full gold แล้วก็อัปเดตที่พ่อแม่มันตายทั้งหมดพ่อแม่มันไม่กินข้าวเลยแล้วก็มีแย้มๆว่าผมจะซื้อ full gold ribbon fin เซตใหม่เข้ามาที่บ้านผมนะครับผมแล้วก็พาดูวิธีการเติมน้ำผมว่าเวลาเราเปลี่ยนน้ำ 100% ให้น้องปลาเนี่ยเราใช้วิธีการแบบไหนก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ